สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยได้รวยดี สี่ราศีนี้รับผลบุญจากชาติปางก่อน คลิปนี้นะคะ จะมาเปิดเผยว่ามีราศีไหนบ้าง ที่มีบุญที่ทำมาจากชาติปางก่อน ส่งผลทำให้มีเงินมีทองในชาตินี้กันค่ะ อยากจะรู้กันไหมคะ ว่าคนที่มีบุญนั้น ชาตินี้ทำไมถึงได้รวยได้รวยดี รวยแบบมีที่มาจะให้มาจากไหน ถ้าไม่ใช่บุญเก่าที่ตัวเราเป็นคนทำมาค่ะ การสะสมสิ่งต่างๆย่อมส่งผลมาถึงสักวันหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกับการสะสมบุญและกรรมดี ชาตินี้จึงพาให้รวย พาให้มีเงินมีทอง ไม่เดือดร้อน แต่ก็อย่าลืมใช้เงินเพลินจนลืมทำบุญ สะสมบุญกันต่อเนื่อง ต้องหมั่นเติมบุญกันด้วยนะคะ เติมบารมีกันไปเรื่อยๆ ก็จะช่วยให้มีเงินใช้ในอนาคตไปอีกนานๆเลยค่ะ สำหรับสี่ราศีที่ผลบุญจากชาติปางก่อนส่งถึง ทำให้มีเงินมีทองใช้ในชาตินี้ ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกับชีวิตนะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องขยันลงมือทำ กำหนดชีวิตได้ด้วยตัวเองค่ะ มีเกณฑ์ว่าขยันถึงจะรวยนะคะ ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก แก้ไขการเงินทางบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วงนี้ไม่สนเรื่องความรักนะคะ กำลังอยากอยู่คนเดียว คิดถึงชีวิตคนโสดค่ะ มาต่อราศีที่สองกันนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ งานที่ต้องติดต่อกับต่างชาติจะสำเร็จดีนะคะ งานส่งออกก็ปัง จะมีโชคเรื่องธุรกิจการค้าชัดเจนค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้โอกาสรวยมาแล้ว ให้คว้าไว้ให้ได้นะคะ จับให้ได้จับให้อยู่แล้วจะมีเงินมาก รวยได้ไม่ยากเลยค่ะ มีเกณฑ์ว่าคนรักจะให้โชค เดินทางพบโชคลาภดีนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สามเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ที่ผ่านมาเหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะเฮง ปัง รวยทุกอย่างจะกลับมาดีแล้วก็กลับมาปังมากๆเลยล่ะค่ะ การเงินอู้ฟู่เข้ามามาก แนะนำว่าอย่าใช้เงินเปลืองนักนะคะ ความรักแนะนำว่าถ้าไม่พร้อมมีลูกก็ให้ระวังแล้วก็วางแผนไว้ให้ดีๆค่ะ แล้วก็คนรักช่วงนี้เข้าใจกันดีนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะคะ โชว์ความสามารถให้เต็มที่ จะมียอดขายปังๆเข้ามาเลยค่ะ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับญาติฝ่ายหญิง เรียกได้ว่าดูแลกันไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ยังโสดอยู่ยังคงโสดต่อไป สวยเลอค่ามีความสุขกับชีวิตโสดในช่วงนี้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่ราศีมีเกณฑ์ได้รับผลบุญจากชาติปางก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ